สวัสดีครับผมช่างเป้าจากอำพันวิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีปิดไฟหน้าจอนะครับ มีหลายท่านถามมาว่า เวลาสัญญาณเข้าไฟหน้าจอมันจะติดมีวิธีปิดไหมนะครับก็คือมีวิธีปิดนะครับแต่ว่าปิดมันจะปิดหมดทั้งระบบนะครับไฟมันจะไม่โชว์ไม่ขึ้นนะครับ วิธีปิดนะครับมันจะปิดเฉพาะเวลาสัญญาณเข้าอย่างเดียวมันไม่ได้นะครับมันต้องปิดหมดทั้งระบบนะครับ ตอนนี้มันยังอยู่ ในโหมด ไฟอยู่นะครับก็คือเวลาวอเข้ามาไฟมันก็จะติดแบบนี้นะครับหรือเราสัมผัสปุ่มใดๆนะครับไฟมันก็จะติดอัตโนมัติแบบนี้นะครับทีนี้เราจะมาปิดนะครับบางท่านเวลาขับรถอยู่เวลาวอเข้ามามันจะไปแยงตานะครับ ทีนี้เราจะมา แนะนำปิดไฟหน้าจอนะครับวิธีทำให้ทำแบบนี้นะครับ กด M1 ทีครับปุ๊บ ไปเมนูที่ 16 ครับเมนูที่ 16เมนูนี้เลยนะครับนี่เมนูนี้เลยครับเมนูที่ 16นี่ครับอันนี้มันมี 5 วินะครับนี่ครับปุ๊บให้เราเลือกนะครับนี่ครับ มันมี 5 วิ 4 3 2 1 นะครับถ้าเราเอามาอีกปุ๊บ มันก็จะเป็น off นะครับถ้าเราปิดมันก็กด M เลยครับปุ๊บ เห็นไหมครับมันก็จะปิด auto เลยนะครับอัตโนมัตินะครับทีนี้ เราสัมผัสปุ่มไหนมันก็ไม่ได้นะครับกดวอออกมันก็ปิดหมดเลยนะครับ นี่คือวิธีปิดไฟนะครับ ท่านจะเอากี่ระดับก็ได้นะครับเดี๋ยวผมให้ชมใหม่อีกทีปุ๊บ กด M ปุ๊บให้ cursor มันขึ้นข้างบนแล้วก็เลือก 1 2 3 4นี่ 3 4 5มันมี 5 ระดับนะครับมี 5 ระดับท่านก็เลือกเอาจะเอาระดับไหนนะครับ มาตรฐานมันก็อยู่ที่ 5 นะครับ สมมุติเป็น 5 ก็กด M 1 ทีครับปุ๊บ เห็นไหมครับมันก็ไฟมันก็จะติด ปกตินะครับพอ 5 วิปุ๊บ ไฟมันก็จะดับอัตโนมัตินะครับถ้าเราไม่ สัมผัสปุ่มใดๆเหมือนโทรศัพท์นะครับถ้าเราไม่สัมผัสปุ่มใดๆมันก็จะเป็น auto sleep นะครับตัวนี้นะครับ นี่ครับง่ายๆนะครับวิธีปิดไฟหน้าจอลองไปทำดูนะครับลองไปทำดู ครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้ครับขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับสวัสดีครับ